ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ among us ค่ะ น้องๆ คะเวลาที่เราใช้ among นะคะ among เนี่ยเป็นคำประเภทบุพบทเนาะ ถ้าเราจะบวกสรรพนามนะคะ เราจะบวกกับสรรพนามในรูปของกรรมค่ะ ดังนั้นนะคะเราใช้ among we ไม่ได้นะคะ ต้องเป็น among us นะคะ เพราะว่า us เป็นกรรมของ we ค่ะ และเช่นเดียวกันนะคะ เราใช้ among they ไม่ได้ค่ะ จะต้องเป็น among them ค่ะ among นะคะ แปลว่าท่ามกลางค่ะ จะใช้กับคนหรือของมากกว่า 2 สิ่งขึ้นไปนะคะ ตัวอย่างเช่น among the students in this class ก็จะแปลว่าท่ามกลางหมู่นักเรียนในห้องนี้ค่ะ อันนี้ก็จะแปลว่านักเรียนเนี่ยมีมากกว่า 2 คนนะคะ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ พี่นุ้ยก็จะขอย้ำอีกทีนึงนะคะว่า among เนาะแปลว่าท่ามกลางนะคะ และถ้าบวกสรรพนามจะเป็นสรรพนามในรูปของกรรมค่ะ ติดตามพี่นุ้ยกันได้นะคะที่ youtube.com/nuienglish ค่ะ แล้วก็ TikTok นุ้ย English นะคะ NUI English ค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ